โอ้โหบรรยากาศยามเช้าของหน้าฝนฮะดูฮะ ดูใบไม้มันก็ สวยงามฮะสวยงามมากๆเลย เขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำนะ แตกยอดสวยงามเลยนะนี่ฮะ ออกสีแดงๆนะ นี่คือใบ หรือว่ายอดของต้นตะแบกฮะ สวยงามจริงๆนี่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ฮะ ตื่นเช้ามาก็ บรรยากาศแบบนี้โอ้โห สดชื่นเลยฮะท้องฟ้าสดใสเลยวันนี้ ท้องฟ้าโปร่งนะ วันนี้ ก็หวังว่าจะมีแดดอะไรที่มัน แรงๆหน่อยนะจะได้ ให้บรรยากาศมัน อบอ้าวตรงนี้นะ ป่าเห็ดจะได้ มีเห็ดออกเยอะๆนะ เพราะว่าการที่จะมีเห็ดออกเยอะเนี่ยก็ต้อง มีแดดร้อนแล้วก็ สามารถที่จะทำให้ ความ ชุ่มชื้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มัน อบอ้าวนะซึ่งเป็น บรรยากาศที่เห็ดมันชอบเกิดนะ ตอนนี้ก็มีคนมาหาเห็ดกันเยอะเลยนะ เช้านี้ก็พามาชมบรรยากาศ ยามเช้ากัน เห็นไหมว่า ต้นไม้เนี่ย เห็นไหม สวยงามมาก นะผลิยอดออกมาเนี่ยโอ้โห จากต้นที่เขียวๆนะ ก็เปลี่ยนเป็นต้นที่มีสีออก แดงๆนะ ส้มๆสวยๆ นะอันนี้คือต้นตะแบกนะ ต้นตะแบกนี่ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่ ถือว่าเป็นไม้มงคลเลยแหละนะที่เขาชอบปลูกกันแต่ว่าจะปลูกตามสถานที่ราชการต่างๆเพราะว่ามันไม่มี ผลไม้ให้กิน <laughs> ไม่มีผลให้กินเหมือนไม้อื่นๆนะ บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะ ไม่นิยมปลูกกันไว้ตามบ้านตามสวน ส่วนใหญ่ก็ตามสถานที่ราชการต่างๆนะเนี่ยใบสวยงามเลยฮะนะ เนี่ย ผลิยอดออกมาสวยจริงๆ ดูแลแปลกตานะฮะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห เห็นแต่แบบ ใบ แบบเขียวๆ เนี่ยเขียวเข้มแบบนี้เห็นแต่เขียวเข้มแบบนี้นะแต่พอได้ฝนมาเนี่ยแตกยอดสวยจริงๆฮะ มองไปตรงไหนก็สวยงาม นี่แหละบรรยากาศหน้าฝนบ้านเราเนี่ย เห็นแล้วสบายตาสบายใจนะมีความสุขกัน หลังจากที่เรา รอกันมานานมากปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แห้งแล้งมาก แห้งแล้งนาน น้ำในคลองนี่ก็ โอ้โหลดกันแบบแทบจะเดินข้ามเลย ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาจากเดิมเนี่ยเป็นถือว่าเป็นฟุตเลย นะ ปลาในคลองก็เริ่มที่จะ จับคู่วางไข่กันแล้วนะโดยเฉพาะปลาชะโด ได้ยินเสียงตุมตามตุมตามกันนะแถวนี้ นะ ก็ยังไงก็อย่าลืมฮะดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะบางที่ก็ มี เรื่องของฝนตกอยู่ต่อเนื่อง นะ การเดินทางก็ระมัดระวังกันหน่อยนะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกัน สำหรับเช้านี้น้าเล็กก็พามาชมบรรยากาศยามเช้านะ ดู ใบไม้สวยๆนะ บรรยากาศท้องฟ้าสวยงามเหมือนกัน นะสดชื่นกันฮะ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ